ผมบอกแล้วมาของจริง Full Sense ตอนเนี้ยดู นี่นี่อ่ะอย่าท่านนี้อย่า
มาไล่มาไล่มาแล้วลงหลุมตรงนี้ไม่ทันนะเลเซอร์ตรงนี้ฉีดมา
เดซบอยเจ็บมาก อุ้ย ได้ภาษีก็คุ้มแล้วด้านบนบุรีรัมย์จะเล่นยัดต่อมาเมกาซีมาต่อตรงนี้ยืนมองกันแล้วโนอากำลังรอมาปิดอยู่แล้วนูนุไม่มีอันติเฮอริเคนวอลอย่างสวยงามมาตรงนี้จากทางด้านตัวฟูเซนครับแล้วขวามามีตัวของชัก
หลังปิด โอ้โห ยี่ไลนิ่งหลบไป
อุ้ยเจ็บครับกาดชิ
เลย ยกมาโดดมาแล้วนูนุไม่ทันขยับเลยฮะเฮอริเคนวอลรอเลยสำหรับตัวแอคซีฟกลางยิงไปยิงไป
โอ้โหรอเลยอ่ะ ขอ โอ
แล้วสะบัด
้ยโอ้ยวิบปากเข้าไปหนึ่งดอกโอ้โหแบบนี้รอดยากครับวิกก็ตายอยู่ดีครับ
โอ้โห นี้ไถกลับมาครึ่งหลอดครึ่งหลอดโดนทุกอย่างโดนทีนี่โดนทีเดียวหายเลยอะแล้ว
โอ้โหหนู โอ้ยโอ้ย โป๊โอ้
damage จะไม่มาด้วยนะครับมาหลอดอะเพราะว่าต้อง
ครับ
build item tank ก่อน
โอ้ย
โดนชุดใหญ่มาสับแบบ clean หลบมาตรงนี้ดูโดนเผาโอ้ยตายฮะโดนโกราครับแล้วเข้ามายัดสโนแอดเออร์แล้วติดเคิร์นออฟเลนไปด้วยฮะโดนเผาแล้ว skill
โอ้ยอย่าตายเอ้ยเอ้ยร้อนโอ้ยตาย โอ้ โอ้ยหมุนหมุน
สู้มาตรงนี้รอช่องมาบิ๊กมาแปะเลยแล้วโดนฮะโดนทุกอย่างฮะไม่ได้ขยับสำหรับตัวของป๊อกป๊อกแล้วตัวลิกกี้ก็ต้องฟิกเกอร์หนีออกไปแอดเออร์ยืนค้ำไว้และเดินไปจบเกมสำหรับฟูเซนนะจะปัดแล้วดูเอ็กซี
อุ้ย โอ้ยปูบอกร้อนร้อนร้อน
ฟไล่เลยไล่เลย เฮ้ย
โน้ตบอกร้อน
น้อง
เฮ้ยไฟมันแรงว่ะ
น้องเป็น mage นะครับน้องดูน้องเดินนี่ครับโอ้ย
โอ้คุณน้อง